สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็พากันใส่กับเรียบร้อยแล้วครับ ได้ใส่บ่วงบ่
บ่วงได้ใส่อันเดียว
อ้ายบ่ได้ใส่เลย บ่มีทางไหม กลับใส่เกียร์เบิด เป็นตาบ่คิดว่า
สอง
ลึกๆในใจ
สองสิ
โอ้โห
บอกเลยสอง
นี่หยังวะ คอยได้โตก็เพราะว่ามื้อนี่วะ เพิ่นว่ามัน เอ็ดดี้ เพิ่นว่า มันบ่แม่นหนูคือจั่งที่พวกโตเคยดักมาเด้ว่าซั่น เพิ่นว่า
เป็นแบบไหน
อันนี้มันบ่แม่นหนูคัว หนูฟุก หนูหยังที่เฮาเห็นมัน ที่เฮาไปดักนำคูคะนาน่ะ ดักอีหยังนะ อันนี้เพิ่นว่ามันเป็นหนูโทนนะซั่น
หนูโทน
หนูอยู่ผู้เดียว หนูตัวเดียว
เออ มันน่าจะใช่อยู่ แต่ละขวยนี่บักคักเลย
งึดแต่หนูบ่มีทางนี่แหละ มันย่างไปจังใด๋ท่านนี่ มันคานเอาหรือมันเลื่อยเอาท่าน
ทาง ผมว่ามันขึ้นข้างบน ไต่ไต่ไต่ไป
ขึ้นเทิงหญ้าน่ะดิ
เพราะว่าผมเห็นฮอยอ่ะ มันกัดหญ้าจากข้างบนลงไปข้างล่าง คิดว่าหนูบ่มีทาง
แต่ก็ต้องดักคือเก่าแหละ วัดใจ
นี่เจอตัว
ชีวิตนายพราน ลึกๆในใจก็หวังอยากเห็นอยู่ แต่มัน เฮาบ่ถนัดดักแบบนี้เว้ย มันบ่แม่นแนวของเฮา
เขาก็ต้องวางไปมั่วเนาะ
เออ เฮาก็วางไป ดักไปทั่วเลย เอา ก็ลองเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ เอาบ่ตกแลง
โอ้ สอง
ตกแลงมันคือลมวีวีอยู่ว่ะ เนี่ย ถ้าไปเล่นกับตะละ ตะละว่าบ่ได้เด้อนี่ ลมเป่าตาบ่ออกหรอกท่านนะ โอ้ ออก เนี่ย ไอ้ว่าที่ปีนขึ้นเหนียวเนี่ยนะ เนี่ย ไปไปไป ประดับเขาเรืออีกข้างนึง เสร็จละ พูนย่างตรงไปพุ้น
ทุกคน
<laughs> โอ้ เอาคือมารู้ดีแท้ปะ บีบแตรแล้วลูกน้อง ไปข้ามไปก่อน
ต้นนี้สังกะสีปิดแล้ว
เอา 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 เชิญ หมายเด็ดแต่ละมือเลยยังไงคือมีแต่หลังเม้นนะปะ
ไม้นี่ท้าทายอีหลีพี่เอส ไม้นี่ท้าทายแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย
อ้าว
แฟนคลับ FC ผู้ติดตาม
<laughs> รอรุ่นมือคืนนี้เห็นปะ
มันต้อง ใช่
คิดว่ามายามรอบแรกนี่เหรอมีตัวปะ
รอบแรกบ่แน่ใจ
แต่สอดแจ้งมีแน่นปะ
ใช่มันอยู่หลังเวที
นี่ ไป ปีนข้ามไปเพื่อ โอ้โดดขวามมาเลยได้แล้วพี่น้อง ว่าน้ำขึ้นไหลเข้ามาพี่ เป็นศาสตร์เขาแล้ว ทันเวลาพอดีครับ เอ้าไอ้ฝากมันนี่แหละมาเนาะ
มึงเพจขาดด้วย
มึงนั่นมึงเฮ็ดยังไง
มึงลองไปซ่อมดิ
ก็มุดลงไปในหู
ไปบางสายให้ดูดิ
มุด ห้าหนูที่ไปดักม้าหลุดลอดลงไปกัดใจให้ด้วยลิกเนี่ย
รู้ดีเลยสิ
ที่กัดในสุยางกันหนูนะ
ต้องเหลือถุงเขาครับถุงมาใหม่จะลงพี่คือการเบิดนะ รุดตัวเดียวอ่ะ
วะ เออ สบายแล้วพ่อ
มาเพิ่นเนี่ย
ได้ยินเสียงแต่อยู่นะดักหนูอยู่หลังหัน
งูมีหีบ่
ฮะ
งูมีหีบ่
มีอยู่
เอาบ่ได้บ่เอาบ่มาบ่ได้ มื้อนี้หน่วยคนมื้อโอ้ตายไปตัว
ได้เมื่อคือไม่ไฟมา
เรียกว่าหมาคนเลย
ตอนนี้แต่คิมเด้อ
อยู่หลังรถ
รถไหน
อยู่หลังรถ
ไอ้บีบแต่อีกสองแผ่น
ไอ้น้องบีบแต่แน่นอน
ไม่หรอวะ อึ๊บ
สูตรกิน
ก็มาอยู่
ไม่รู้มันตกมั้ง
สูตรกินไหม
ของไผก็สร้างเอาเบิดละ <laughs> ยี่ได้บ่ได้ซื้อ
มันไกลดีมาก
สุดยอดว่ะ
มันตารางเฮ็ดนี่
ลานตะล่าลานตะล่างว่าสุดยอดว่ะ
มันตารางเฮ็ดนี่เต็มออกเปลือง
ไม่หยัง
ปักช่องเนาะ
ไม่หยัง
มึงไม่เห็นอันกางเกงในเจ้าของบ่มีมาเอาของกู โอ้ยอุ้ยหยานโพ
ไอ้แค่ตรงนั้นเอาตัวน้อยมาสองตัวนั่นน่ะเอาไปนู่นสองข้าวข้าวแม่ไปตามมันลึงของลึงตายครับ
โอ้ไม้ไหนก็ไปซะละพ่อเออ
ตัวน้อยเนาะ เอาปาก
เอาบอลพี่
ฮะ
ไปจัดการไป
ไปแล้ว รอรุ่นเป็นยังไง
บ่ฝากคือเก่าคำว่าลูกพี่
เอ้ย แต่ถามใจไอ้ว่าพลาดว่ามือเนี่ย
มันตายอยู่ในหูมันยังของมาได้เนาะหลุดยังไง ไอ้เบิ่งอันนี้
หืม ไอ้หยัง
โอ้ยนี่
เมื่อวานนี่มีหนึ่งนี่หว่ามึงอะ
เอาบ่มีการ
หนึ่งมึงเสียรอบสุดท้าย3 กับ 4เดี๋ยวก็
บ้า ไอ้ติดผมอยู่สอง
มึงลวดไหลลวดไหล
ไอ้ติดผมอยู่สอง
อันเล่นแล้วสองน่ะมันหายกันแล้ว
ก็หายกันยัง โอ
แค่ไหน้วะ
เนี่ยโกง มาเลยนะ
Official นะครับ
นี่แหละมันโกงยังบ่ได้ค่าใจ
ทีม marketing ของเราก็
แพ้เดียวจบเลยนะ
เทียบ
เอาแพ้เดียวจบเลย
อ่ะ
รถเข้าเทียบแล้วนะครับ ตัวนะครับได้ยินเสียงสัญญาณเมื่อไหร่ลงเมื่อนั้นนะครับ
ไอเอามานี่
เอาสองไปเลย
ปุ๊บอันเดียวก็เอาละ
กูใจใจมันยังก็ตับอยู่แล้ว
อ้าว
บ่แมนตังบ่มี
นี่อะไรเนี่ยอาวุธสงครามเปล่าเนี่ย
เอาเนาะ
อาวุธหรือเปล่าเนี่ยพวกอาวุธเลยนะรถคันนี้
ตังบ่มี
ยาวนะ
อ่ะ กินเดี๋ยวนี้เลยนะ ใจให้ นะไหนเล่นไง
ยังไง
โอ้อันนั้นของมึงมันบ่
งานเนี่ย
ฮะ
งานเนี่ยละ
บ่อันที่มึงถือไปนะแม่
บ่ อันของผมก็ได้อันนั้น
อันของไอ้ละสั่น
ผมเปลี่ยนได้ปะ
จ้ะเฮ้ยเมื่อวานก็จี้กับสามมื้อนี่ได้แล้ว
ที่กระจายอีกแล้วเนี่ย
ตายแพ้ก็
โอ้
ยิงกันจ่อๆหน่อยเจ๊
แม่น
ที่กระจายอีกแล้ว
โอ้ มีตัวไหมมีตัวไหม
หนูบ่มีทางไหม
มี
นี่
โอ้ บ่แม่น FC เพิ่นก็เตือนอยู่เลยเพิ่นว่าหนูมันบ่มีทางเด้เอ็ดดี้มันบ่แม่นหนูแบบที่โตเคยใช้เด้
อ้าว หนู
มันหนูทนไหม
หนูบ่มีทางเลยหนูบ่มีผวย
หนูแผง
หนูทนแม่เพิ่นว่ามันอยู่ตัวเดียวแบบย่างเรื่อยเปื่อยไปทั่วบ่มี
หนูทุ่นหากินทั่วหันได้หันนักทางถือไม่ว่าจะทางไหนไหนคือบ่เหลือ
ตายเลยเออคันแต่โตเนี่ยมีโลเนี่ยคันได้อ่ะ
โอ้ เลยยางโลนึงตัวนึงบ่
คันโลนึงได้ตัวนึงก็เอา แต่ตัวใหญ่แท้ ไซส์ใหญ่แท้ ถ้าได้อะ
เดี๋ยว เหมือนยังมีเยอะดีอยู่
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ลงไฟก่อน คนแห้งหน่อยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ